Stranger Things Season สี่ Volume หนึ่งนะครับ สมกับเป็นลูกรักของ Netflix มากเลย รู้เลยว่าทีมงานเขาตั้งใจแค่ สวัสดีครับ สาหัสแหลกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว Stranger Things Season สี่ Volume หนึ่ง นะครับ ต้องบอกว่าทำไมถึงพูดว่า Volume หนึ่ง นะครับ ก็ซีซั่นนี้เขามีการแบ่งการฉายออกเป็น สอง part นะครับ part แรกก็คือตอนที่ หนึ่งถึงเจ็ด แล้วก็ part ที่สองเนี่ยจะมีอีกประมาณ สอง ตอนนะครับ ซึ่งจะฉายเนี่ยประมาณช่วงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งโอเคพี่ดูไปแล้วนะครับ เจ็ด ตอนแรกนะ เจ็ด ตอนแรกก็เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังก่อน ต้องบอกว่าซีรีส์ Stranger Things เนี่ยทำออกมาได้แบบคุณภาพดีแบบดีมากๆนะครับ สมกับเป็นลูกรักของ Netflix มากเลยนะครับ คือเรารู้เลยว่าทีมงานเขาตั้งใจแค่ไหนนะครับ ทั้งแบบการถ่ายทำแล้วก็เรื่องของ production และก็บทนะครับ ดูมันละเมียดละไมดูละเอียดดูทำเนี้ยบดีมากเลยนะ แต่ว่าอ่ะการจะรีวิวซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยที่พี่อัดตอนเนี้ยไม่ใช่การอัดครั้งแรกแล้วจบนะครับ นี่คือครั้งที่สามแล้ว เพราะว่าพี่พูดไม่รู้เรื่อง คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะพูดยากนิดนึงนะ พี่เล่าอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่า Stranger Things ในแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีตัวร้ายเป็นอสุรกายจากต่างมิติใช่ไหมครับ จากต่างมิติ ภาคนี้ก็เหมือนกันนะครับ ภาคนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าจะอาจจะมีสปอยประมาณนึงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเล่าไม่รู้เรื่องนะครับ อ่ะ ก็คือมีตัวร้ายจากเอ่อต่างมิตินะครับ เป็นอสูรกายนะครับ ซึ่งชื่อว่าแวกนา ทำไมถึงชื่อว่าแวกนานะครับ แวกนาเนี่ยเป็นเอ่อตัวร้ายจากเกมกระดานที่เด็กๆเขาเล่นกันนะครับ แล้วเขาก็ตั้งชื่อให้ไอตัวเนี้ยว่าแวกนา ซึ่งมันชื่อจริงๆว่าแวกนาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่เด็กเขาเรียกกันอย่างนี้นะ เนื้อเรื่องของภาคนี้นะ คือมันแตกออกเป็นหลายทีมมากนะครับ เด็กๆในภาคหรือตัวละครหลักในภาคเนี้ยแบ่งออกเป็นหลายทีมมากนะ เอ่อ เป็นภาคเนี้ย ภาคเป็นภาคที่เด็กๆในฮอปกินนะครับ ทั้งไมค์ เอ่อ ดัสติน ลูคัส วิล อีเลเว่น แม็ก อะไรครับ ก็เข้าสู่ม.ปลายกันแล้วครับ มีแค่วิลกับ เอ่อ อีเลเว่น นะครับ ที่ย้ายออกจากเมืองฮอปกินไปอยู่แคลิฟอร์เนียกับจอยนะครับ ที่เป็น ที่เป็นแม่ของวิลนะครับ เนื้อเรื่องเนี้ยมันจะมีตัวร้ายหลักก็คืออย่างที่บอกก็คือแวกนาใช่ไหมครับ แต่มันจะแบ่งออกเป็นภารกิจเนี่ยค่อนข้างหลายทีมมาก เวลาเนื้อเรื่องดำเนินไปนะ ทีมแรกนะ ทีมแรกคือจอยนะ จอยเป็นหัวหน้าทีม จอยทำอะไรนะครับ จอยจะไปช่วยเหลือฮอป ฮอปก็คือตัวละครที่เป็นพ่อบุญธรรมของ อีเลเว่น นะครับ ที่เหมือนจะเสียชีวิตไปแล้วในภาคที่แล้ว แต่จริงๆเขาไม่เสียนะครับ ก็คือเขาถูกรัสเซียเนี่ยจับเอาไว้นะครับ แล้วก็เหมือนเขาไป พูดคุยอะไรสักอย่างเนี่ยกับทางเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนคนคุมอ่ะให้ส่ง contact มาให้จอยว่ายังมีชีวิตอยู่นะจอยก็จะไปทำภารกิจช่วยเหลือฮอปนะครับอันนี้คือภารกิจหลักตลอดซีซั่นนี้ของจอยเลยนะครับทีมที่สองก็คือทีม Eleven นะครับ Eleven กับทางวิล ไมค์แล้วก็พี่ชายของวิลนะครับอ่าทีมนี้นะครับมีภารกิจหลักๆก็คือว่าการฟื้นพลังของ Eleven นะครับ Eleven เนี่ย โดนเสียพลังไปตั้งแต่ซีซั่นที่สามนะครับตอนช่วงท้ายเนาะคือใช้พลังไปเยอะจัดแล้วพลังหายไปเลยในซีซั่นนี้เขาจะมีภารกิจนะครับที่จะต้องเอาพลังของตัวเองเนี่ยฟื้นคืนกลับมาให้ได้นะครับซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากด็อกเตอร์ที่เคยเอาไปเอาเขาไปทดลองในตอนในตอนเด็กนะครับแล้วก็อีกหนึ่งทีมอีกหนึ่งทีมเนี่ยก็จะเป็นทีมที่อยู่ในเมืองฮอปกินนะครับทีมทีมนี้เป็นทีมใหญ่นะก็จะมีดัสตินนะครับที่เป็นตัวแทนฝั่งเด็กแล้วกันดัสตินลูคัสแล้วก็แม็กซ์นะครับแม็กซ์ที่เป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นทางวัยรุ่นที่โตขึ้นมาก็จะมีสตีฟนะสตีฟแนนซี่โรบินแล้วก็ตัวละครใหม่อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเอ็ดดี้นะครับตัวเนี้ยที่อยู่ในเมืองฮอปกินเนี่ยจะมีหน้าที่หลักก็คือว่าการตามล่าตัวแว็กนาเลยครับว่ามันว่ามันอยู่ไหนกันแน่เพราะเป็นตัวที่สร้างความปั่นป่วนให้กับเมืองฮอปกินเนี่ยหนักมากนะครับเนื้อเรื่องนะก็ตอนนี้ก็คือยังยังอยู่จบตอนที่เจ็ดแบบว่ายังค้างคาแล้วก็ยังดูเดือดมากๆนะครับต้องบอกเลยว่า อี พี แต่ละ อี พี เนี่ยไต่ระดับความดูเดือดไปค่อนข้างสูงมากเลยนะแล้วก็เอ่อซีซั่นนี้พี่รู้สึกว่าเป็นซีซั่นที่รู้สึกมีความสยองขวัญประมาณนึงคือแต่ละฉากที่แบบทำน่ากลัวก็คือน่ากลัวจริงๆนะเออน่ากลัวแบบอารมณ์เหมือนอารมณ์เหมือนหนังผีที่เราเคยดูพวก Conjuring หรืออะไรพวกหรือ Annabelle อะไรพวกนี้ได้เลยบรรยากาศมันได้นะครับแต่มันไม่น่ากลัวขนาดนั้นพอไหวอยู่พอไหวอยู่นะครับข้อดีของซีซั่นนี้ก็คือเรื่องของความละเมียดละไมของบทเนี่ยคือเขาทำได้ดีทำได้เนี๊ยบมาก production ด้วยนะทำได้ดีแบบอลังการสเกลหนังโรงนะครับแล้วก็แต่ละตอนเนี่ยคือยาวมากนะประมาณชั่วโมงขึ้นนะชั่วโมงขึ้นไปนะครับเอ่อข้อเสียนะครับข้อเสียเนี่ยพี่มีอยู่สองเรื่องของเรื่องนี้นะเรื่องอื่นพี่บอกเลยนะว่ามันดีอยู่แล้วมันดีกว่าทุกๆซีซั่นเลยนะเออความคิดพี่นะมันดีกว่าทุกซีซั่นเลยนะอ่าแต่อาจจะขาดนิดนึงก็คือว่าความเป็นเด็กมันน้อยลงไปหน่อยเพราะว่าพวกนี้มันโตแล้วแต่ที่เหลือคือดีหมดข้อเสียมีอยู่สองอย่างนะครับสองอย่างก็คืออันแรกนะก็คืออีตัวแว็กนานั่นแหละพี่รู้สึกว่าบางทีมันก็มันต้องการอะไรวะคือถ้ามันจะฆ่าคนหรือมันจะอะไรเนี่ยก็ช่วยแบบทำให้มันไวๆทำให้มันเท่ๆทำให้มันดูดุดันได้ไหมคือมันหลายครั้งมากที่มันปล่อยเหยื่อรอดไปจากความที่แบบเออค่อยๆรอแล้วเด็กแล้วเหยื่อก็มีเวลาที่จะวิ่งหนีคือสุดท้ายดูไม่รู้ว่ามันเก่งหรือมันไม่เก่งกันแน่ในไอ้แว็กนาไงครับแล้วก็บอกไว้เลยนะ คือพี่กลัวมาก เพราะมันเหลือแค่สองตอนใช่ไหม กลัวว่ามันจะกลายเป็นตัวร้ายกากๆอย่างเงี้ย เออ คือมันจะไม่เก่งแต่ท่าดีทีเหลวอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าที่ผ่านมามันโหดในแง่ของการฆ่าคนนะครับ มันฆ่าแบบง่ายๆแหละ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับศพเนี่ยมันดูน่ากลัวมากนะ มันดูน่ากลัวมากนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ part สองที่เหลือเนี่ย มันจะถูกแบบว่า Eleven อัดเละเป็นโจ๊กหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันจะโหดได้แค่ไหนนะครับ อันนี้คือข้อแรกนะ ข้อที่สองนะครับ คือ part ของ Eleven เนี่ยแหละ part การฟื้นคืนพลังของ Eleven เนี่ยแหละ พี่รู้สึกว่า เออ มันใช้เวลาค่อนข้างนานในการเล่านะ คือมันนานมากอะแบบ part ในขณะที่แต่ละแต่ละจุดนะครับ แต่ละภารกิจของทีมอื่นเขาเนี่ย เขาเดินเรื่องไวมาก ยกเว้น Eleven เนี่ยแหละ Eleven คือแบบโอ้มันนานไปอะเออ บางคนอาจจะชอบนะ รู้สึกว่า เออ มันดูมีอะไร มีหน้า มีเรื่องน่าสนใจดีแต่สำหรับพี่รู้สึกว่าโหยเล่านานไปเนี่ย มันวนไปหลายทีแล้วก็ดูไม่ค่อยได้อะไรด้วย ถึงจะมา peak ก็คือตอนสุดท้ายเท่านั้นแหละนะครับ อ่ะ ก็ยังตัดสินในภาพรวมไม่ได้นะครับ เพราะว่านี่คือออกมาแค่ part เดียว แต่ก็ขอรีวิวไว้ก่อนแล้วกันว่า เป็นซีรีส์ที่ไม่ควรพลาดนะ เพราะว่ามันเป็นอันดับหนึ่งของ Netflix อยู่แล้วนะฮะ นะ มันเป็นลูกรักของ Netflix อยู่แล้วนะ อันนี้พี่คิดเองแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะคิดอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับ ช่องสาหัสศึกษาด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องชอบรีวิวหนังอะไรแบบนี้นะครับ ก็ฝากติชม คอมเมนต์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ